ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมในเช่นเคยคิดน้อยครับผมอัปเดตการตั้งค่าต่างประเทศครับผม Android iOS สามารถใช้ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับผมนะก็ไปดูในส่วนของการตั้งค่ากันก่อนเลยนะครับไปที่บันเฟืองตั้งค่าครับผมและวิธีการตอบสนองครับปรับมองรอบๆเป็น 96 ครับผมกล้อง Red Dot 96 เช่นกันนะครับผม scope 2 90 scope 4 92 ครับส่วน AWM กับมุมมองอิสระปรับเป็น0คงเดิมนะครับปรับประมาณนี้เลยนะครับในเรื่องของ DPI แนะนำปรับ DPI เป็นของตัวเองลองดูนะครับผมถ้าใครปรับ DPI แล้วยิง work ยิงดีเข้าหัวง่ายลากง่ายคอมเมนต์ล่างคลิปกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับใครที่มองหาเว็บเล่นเกมที่ได้ตังค์จริงๆอยู่นะครับผมเราขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ Naza55 ครับผมเกมมากมายเลยนะครับผม
เข้าสู่หน้าเว็บ Naza เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะก็มีเกมมากมายเลื่อนลงมาเลยนะครับผมนะเลื่อนลงมานะผมจะมีเกมมากมายให้เรานะครับผมได้เล่นกันนะครับผมนะนี่มีทั้งกีฬานะครับผมคาสิโนเกมฮิตนะครับผมนะ
มาดูที่ทางด้านของกีฬากันเลยนะครับผมไปกดไปครับผมก็จะมีรูปแบบมากมายให้เลือกเล่นกันเลยนะครับผมนะนี่ครับผมเป็นเกมกีฬานะครับผมออนไลน์นี่ครับผมคาสิโนออนไลน์เกมสล็อตนี่ครับผม มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมให้เลือกเล่นกันนี่ครับผมนะก็ อยากเล่นอะไรก็กดเข้าไปในอันนั้นเลยนะครับผมนะก็จะมีมากมายเลยนี่ครับผมนะก็ใครที่ถนัดแบบไหนก็เลือกเล่นได้นี่ครับผม ต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมก็เลื่อนลงไปใครที่อยากเล่นอันไหนก็วางเดิมพันอะไรได้นี่ครับผมนะนี่มีคาสิโนด้วยเนี่ยคาสิโนก็รูปแบบคาสิโนเยอะมากมายเหมือนกันนะครับผมก็เลือกเข้าไปเล่นกันได้เลยนี่ครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะเกมมากมายจริงๆเนี่ย ครบเครื่องจริงๆฮะแล้วก็เป็นสล็อตก็มีนะสล็อตเยอะแยะเหมือนกันนะครับผมทางด้านของสล็อตนะครับผมนะมากมายเหมือนกันนะครับผมนี่เลยสล็อตนี้น่าจะเป็นรวมสล็อตแล้วนี่ครับผมนะโอ้โหเลื่อนแบบ เลื่อนไม่หมดเลยนะครับผมนะ เยอะมากครับผมนะแต่ละเกมก็ไม่ซ้ำกันด้วยนี่ครับผมนะเยอะมากครับผมทางด้านของเกมนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนี่ครับผมทางด้านของ ในโซนของกีฬานี่ครับผมนะเกมแบ่งออกเป็นโซนด้วยนี่ครับผมเยอะมากมายนะครับผมเลือกเล่นได้ตามใจชอบเลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้ทางด้านของโซนกีฬานี่ครับผมนะไปดูอีกโซนกันเลยนะครับผม มาดูที่รูปแบบของคาสิโนกันบ้างครับผมไปที่คาสิโนเลยนะฮะรูปแบบของคาสิโนก็จะประมาณนี้นะครับผมนะนี่เลยโหมากมายเหมือนกันนะครับผมในรูปแบบของคาสิโนนะครับผมนะโห ก็เยอะนี่ครับผมนะก็ชอบแบบไหนก็กดเข้าไปเล่นกันเลยนะครับผม ต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับรูปแบบก็จะประมาณนี้เลยนี่ครับผมนี่เลยนี่ครับผมนะโอ้โหมีเล่นมากมายเลยนี่ครับผมนะก็ ประมาณนี้นี่ครับผมในโซนของคาสิโนนะครับผมนะส่วนใครที่อยากเล่นนี่ครับผมก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์เข้าไป naza55 มีแอดนำหน้านะ @naza55 นะครับหรือจะกดเข้าไปที่ลิงก์ล่างคลิปก็ได้เช่นกันครับ
เราไปที่สล็อตครับผมกดไปที่สล็อตเลยนะครับผมกดไปเลยนะครับมีมากมายนะผมนะนี่เลยนะครับผมมีมากมายหลายค่ายเลยนะครับผมนะนี่เยอะนะครับผมนะ ก็มาดูที่ค่ายแรกกันเลยนะครับผมกดเข้าไปนี่ครับผม ก็เลือกเล่นได้ตามสบายตามใจชอบเลยนะครับผมหน้าเกมสวยมากนะครับผมนะนี่เลื่อนลงมาครับผมโอ้โหอย่างเยอะครับผมเยอะมากนี่ครับผมไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะมากนะครับผมเกมมากมายไม่ซ้ำกันเลยนะครับสำหรับเกมนะครับผมนะ นี่เลยเลื่อนลงไปฮะเลื่อนลงไปยังไม่สุดแค่นี้ฮะเลื่อนลงไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะมีมากมายเลยนะครับผมนะ เว็บ NASA เนี่ยครับผมนี่นะผมนะโอ้โหเลื่อนขึ้นไปครับผมนะ หน้าเกมสวยมากครับผมบอกเลยว่าไม่ซ้ำกันแน่นอนนะครับผมสำหรับเกมนะครับผมนะ สนุกมากครับผมนะย้อนกลับไปดูอีกค่ายนะครับผมนะนี่โอ้โหเยอะมากนะผมนี่โคตรเยอะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมมีมากมายนะครับผมนะโอ้โหไม่อยากจะพูดอะไรมากมายคือมีมากนะครับผมนะ เป็นสล็อตนะครับผมนะ ก็ใครที่อยากเล่นก็คือแบบแอดไลน์เข้าไปก็ได้นะผมแอดไลน์ naza55 นะครับผมหรือจะกดไปที่ล่างคลิปก็ได้เช่นกันเนี่ยครับผมนะนี่หลายค่ายมากมายเยอะเลยนะครับผมนะนี่ครับผมนะไม่ซ้ำกันสักเกมนะครับผมสำหรับเว็บนี้นะครับผมนะ เลื่อนลงไปนะผมยังไม่สุดนะครับผมนะนี่เลยครับผมนะก็ถ้าสำหรับใครที่อยากเล่นก็ลิงก์ล่างคลิปนะครับผมหรือจะแอดไลน์เข้าไปนะผมมีแอดนำหน้านะ @naza55 นะครับผม naza55 นะครับผมเกมมากมายนะครับผม
ไปที่สล็อตครับ และไปที่ PG ฮะตัวนี้เลยกดไปหนึ่งครั้งฮะและผมจะเล่นเกมไหนพอเลื่อนลงมาก็ผมจะทำการเล่นเกมนี้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับนี่ นี่เลยครับเหมือนแบบรูปแบบไอศครีมอะไรสักอย่างครับผมก็กดเข้าไปเล่นเลยเห็นไหมครับนี่ น่ารักเกินกดเข้าไปครับ กดไปหนึ่งครั้งพอนะครับ แล้วก็รอโหลดอีกตามเคยนิดนึงนะครับรอโหลดไม่นานครับผมนะปุ๊บแล้วก็กดเริ่มต้นไปเลยนะครับกดเริ่มต้นเสร็จแล้วก็นี่ครับผมเริ่มสุ่มเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะมาบอกเครดิตนะครับผมเครดิตในการสุ่มนะครับผมนะ ก็เครื่องหมายบวกก็คือเพิ่มเครดิตในการสุ่มนะครับเครื่องหมายลบก็คือลดเครดิตในการสุ่มนะส่วนตัวเดี๋ยวผมจะลดให้ดูว่าลดต่ำสุดได้เท่าไหร่ต่ำสุดคือ1บาทนะครับผมนะก็งบน้อยๆก็สามารถสุ่มได้นะครับผมส่วนตัวผมก็จะสุ่มเป็น40เครดิตแล้วกันนะต่อครั้งนะครับ กดขึ้นไปก่อนปึ๊บปึ๊บถึงไหมถึงพอดีครับ40นะ แล้วก็กด40เสร็จกดสุ่มตรงที่นี้เลยครับผมมีลูกศรหมุนหมุนกลมๆวงกลมๆมันหมุนหมุนหมุนนะกดไปสุ่มไปครั้งแรกเริ่มแต่โต ผมจะกดสุ่มแบบมีสูตรเทคนิคนะ <laughs> ไม่ต้องมีเทคนิคแล้วกดเลย ครั้งแรกยังไม่มาครับครั้งที่สอง สองต้องมาสองต้องมาเฮ้ยเอ้าไม่มาอีกครั้งที่สาม มาเถอะมาเถอะนี่ไงมาครับผม48เองเหรอ เฮ้ยอ๋อมีเบิ้ลมีเบิ้ล20เบิ้ลไหมเบิ้ลอีกจรวดเปี้ยงนี่38บวกเป็น106นะครับเราได้ทุนมาเลยนะครับผมอ่ะสุ่มต่อเลยครับ เพิ่ม มาไม่มา เฮ้ยอย่านานอย่านานนี่อย่านานอย่านาน36ครับผม มีแตกอีก1บวกอีก124บวกอีก24เป็นเท่าไหร่184 บาทนะครับผมเป็นไงล่ะเฮ้ยไปต่อเลยแล้วกันนะ ไปต่อเลยนี่ไงผมขออีกอันนึงถ้ามันเหมือนกันอีกแบบนึงนะก็คือแบบแจ็คพอตแตกเลยแบบโอ้โหได้เยอะมากครับผม ขอเธออีกอันเดียวอันเดียว โอ้โหอีกอันเดียวครับถ้าได้แบบทุกคนได้อีกอันนึงนะก็คือแบบแจ็คพอตเลยอ่ะ เอ้าแตกแล้วเหรอ28บวกเพิ่มมา นี่ไงเพิ่มมา42เพิ่มมาอีกโอ้โหเรียบร้อย คิดเท่าไหร่วะ อุ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีเบิ้ลยังมีเบิ้ลเฮ้ย เงินรางวัล222 บาทครับผมได้มาแล้ว22ครับผมไปต่อเลยละกัน ต่อยาวๆครับต่อยาวๆ กดสุ่มไปยาวๆเลยครับผมโอ้โหแตกแตกแตกแบบง่ายมากครับผมนะ เน็ตผมอาจจะช้านะสุ่มมันสุ่มแบบช้าหน่อย นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย16นะเบาเอ้าอ๋อแตกแตกเบิ้ล จรวดยิงปุ่มยิงโอ้โหจรวดไม่ยิงอ่ะจรวดยิงนี่จรวดยิง ยิงนี่ไงยิงแล้วเป่งนี่ บวกเท่าไหร่128นะครับผมเฮ้ยสุ่มต่อ สุ่ม auto เลยนะผมนะสุ่มยาวๆมันจะสุ่มให้อัตโนมัติเลย เนี่ยไง24แตกโป้งอ้าวยังเอาแตกเรายังเอ้ยไอศครีมต้องแตกไอศครีมมาจากไหนวะ แตก ไม่ใช่คล้ายๆระเบิดไอศครีมอะ โป้งนี่ไง แตกแตกยังมีเบิ้ลเท่าไหร่เบิ้ลนี่ไงเบิ้ลครับผมเป็นเท่าไหร่วะ232นะครับผม ถอนตังก่อนแล้วกันนะไม่ไหวแล้วครับผมอ่ะสำหรับใครที่อยากเล่นลิงก์เว็บอยู่ล่างคลิปเลยนะครับผมนะกดเข้าไปแล้วก็สมัครเล่นได้เลยนะครับผมนะ สำหรับ LINE นะครับผมนะแอด LINE นะครับผม Naza55 นะครับผมมีเกมมากมายให้เล่นเลยนะครับผมมากมายจริงๆนะครับผมนะและเขายังมีเว็บนี้เขายังมีนะครับผม ใครที่ไม่มีเวลานะครับผมที่จะเล่นนะผมอยากมีรายได้นะครับผมสามารถกดแชร์ลิงก์นะครับผมแค่แชร์ลิงก์นะครับผมให้เพื่อนหรือสื่อต่างๆนะผมเราก็สามารถ มีรายได้นะครับผมมีตังค์ใช้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลย let's go
และยังมีระบบนะผมแนะนำเพื่อนด้วยนะครับผม
เข้ามาที่เว็บครับผมนะก็จะเห็นนะครับผมนะนี่เลยครับผมลิงก์รับทรัพย์นี่ครับผมนะก็กดเข้าไปเลยนะครับผม
ลิงก์รับทรัพย์เนี่ยครับผมช่องทางการสร้างรายได้ออนไลน์นะครับผมโดยคุณไม่ต้องลงทุนนะครับผมไม่ต้องเดิมพันอะไรเลยนะครับผมเพียงแค่คุณแชร์ลิงก์รับทรัพย์ของคุณนะครับผมไม่ว่าเพื่อนของคุณนะฮะจะได้หรือเสียนะฮะทุกยอดการเล่นของเพื่อนคุณนะจะเป็นรายได้เข้ากระเป๋าของเราทันทีนะครับผมยิ่งแนะนำมากเท่าไหร่ยิ่งได้มากเท่านั้นนะครับผมมีรายได้มากขึ้นเท่านั้นเลยนะครับผมขั้นตอนง่ายๆครับผมให้เรานะผมสมัครสมาชิกนะผมเว็บ Naza 55 นะครับผมหลังจากนั้นก็เข้ามานะครับผมล็อกอินนะผมและกดเข้าไปที่ลิงก์รับทรัพย์นะครับผมระบบจะมีช่องทางสื่อโซเชียลนี่ครับผมให้เราเนี่ยครับผมหรือคุณจะ Copy ลิงก์นะผมให้เพื่อนส่วนตัวก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมเมื่อเพื่อนนะครับผมกดสมัครมาที่ลิงก์ของคุณยอดเล่นของเพื่อนไม่ว่าเพื่อนคุณจะเล่นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมทุกยอดการเล่นนะครับผมจะเป็นรายได้เข้ากระเป๋าของเราทันทีนะครับผมและยังไม่พอนะครับผมรายได้นี้นะผมจะได้รับตลอดเวลานี้ครับผมตราบใดที่เพื่อนของคุณยังวางเดิมพันอยู่และที่สำคัญนะผมรายได้นะผมส่วนนี้ถอนได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับผมอย่ารอช้านะผมอย่าคิดนานกดสมัครเลยที่ Naza 55 นะครับผมนะแอดไลน์เข้าไปที่ Naza 55 @naza55 นะครับผมหรือจะกดเข้าไปที่ลิงก์ล่างคลิปก็ได้เช่นกันนะครับผมสร้างรายได้หลักแสนง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วยิ่งแชร์มากยิ่งได้มากสมัครเลย Naza 55 นะครับผม